บริษัท AIA ประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดงานครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี AIA หก ล้านกรมธรรม์ที่หอชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น เพื่อเชื่อมโยงความรู้สึกของลูกค้าคนสำคัญกับคอนเสิร์ตสุดแสนอบอุ่น เจ็ดสิบห้า ปี หก ล้านกรมธรรม์เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อลูกค้าที่เอาประกันภัยที่ได้มอบความไว้วางใจถือครองกรมธรรม์กับ AIA เพื่อส่งมอบความรู้สึกในรูปแบบของเสียงเพลงของศิลปินภายในงานคึกคักไปด้วยตัวแทนประกันภัยและลูกค้าที่มาร่วมแสดงความยินดีกับ AIA พร้อมทั้งมีนักเตะจากทีมขอนแก่น เอฟ ซี มาร่วมให้กำลังใจ และกิจกรรมความสนุกสนานบนเวทีเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัลจาก AIA โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายวิทูลมหาปัญญาวงศ์รองประธานและผู้อำนวยการอาวุโสภาคตะวันออกเฉียงเหนือ AIA ประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศ เจ็ดสิบห้า ปี AIA ให้กับตัวแทนคุณภาพที่ทำงานด้วยความจริงใจ และทำรายได้มากที่สุดจำนวน ยี่สิบ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นับว่าเป็นรางวัลแห่งความเหน็ดเหนื่อยและความภาคภูมิใจของคนทำงาน ต่อด้วยชมความฮาจากศิลปินตลกเท่งเถิดเทิงเจ้าของผลงานเพลงกินตับที่มาเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างมาก
ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ ระวังไฟช็อตกล้องเลย
และปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตจากป๊อตโมเดิร์นด็อกที่มามอบบทเพลงที่แสนอบอุ่นและความสุขให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมงาน นับว่า AIA ประเทศไทยได้ฉลองความสัมพันธ์อันดี เพื่อขอบคุณและมอบให้แก่ลูกค้าคนสำคัญของ AIA ยาวนานตลอด เจ็ดสิบห้า ปี